สวัสดีครับวันนี้อยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ โอ้พายุเข้าอีกแล้วครับ ให้ตายสิ โอ้มาอีกแล้ว ดูครับฟ้ามืดเลยครับ โอ้ โอ้ งานเข้าแล้วครับ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ไม่เสร็จแล้วครับบ่อลูกนี้ ดูครับมืดตึ๊บเลย ฝนมาแล้ว อู้ ตะน้อยตะน้อยเพลีย ฝนตกครับ โอ้ ยังยับเลย เจอฝนซ้ำสองครับบ่อลูกนี้ โอ้จะออกไม่ได้นะครับนี่ลื่นนะครับ โอ้เป็นยังไงเนาะ พายุมาครับ เข้าสองรอบแล้วครับบ่อลูกนี้ ไม่เสร็จสักทีครับ เขาเอาเพิ่มเป็น200เที่ยวนะครับ โอ้เป็น อีก200-300เที่ยวนะครับตรงนี้เอาให้ดินสระนี่เสร็จ นี่ ไม่เสร็จสักทีหรอกครับเจอแบบนี้ โอ้ ฝนตกแล้วครับทีมงานวิ่งขึ้นรถมาแล้ว จอดแล้วครับ ต่อตั้มดันดินอยู่ครับ โอ้ฝนตกแรงมากเลย มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน ไม่ไหวแล้ว ไปตายสิโลมิตร โอ้ ฝนตกครับ แรงมากเลย ขึ้นรถเกือบไม่ทันครับเมื่อกี้ นี่ครับ ดูเอานะครับ มาแล้ว โอ้ ทีมงานเอารถขึ้น ไปข้างบนหมดแล้วครับ ต้องรีบขึ้นครับถ้าไม่ขึ้นก็ออกไม่ได้นะครับ ลื่นครับ เป็นดินเหนียวด้วย อ้าวต่อตั้ม เร็วๆรีบไปว่ะ โอ้ อ้าวไปเล่นอะไรตรงนั้นนะ รีบออกนะครับรีบออกออกได้รีบออกครับ โอ้ ตั้ม <laughs> ออกไม่ได้แล้วครับ อีกแล้วโอ้โห เอา ไปได้ไหม โอ้ดินเหนียวเลยครับอันตรายครับ มาครั้งนี้มาแรงมากเลยฝน ดูครับ เนี่ยโอ้ มืดตึบเลย เปียกหมดแล้ว ดูครับ โอ้เปียกหมดเลย งานเข้าอีกแล้วครับบ่อลูกนี้ เจอกันทริปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับทริปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับฟ้าร้องแล้วครับ สวัสดีครับ